สวัสดีครับ พบกับช่องตลาดรถ YP อีกแล้วนะครับ วันนี้ขอนำเสนอ นิสสันซันนี่ท้ายแตงโมครับ ปี 2005 เครื่อง 1800 เล่มเอกสารครบครับ สนใจติดต่อกันได้เลยครับ รถสวยครับ สีเดิมบางทั้งคัน เครื่องแน่น ใช้งาน 2 ระบบครับ เบนซินแอร์เย็นฉ่ำ เบอร์โทรและรายละเอียดเพิ่มเติมผมใส่ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ คลิกตรงที่ชื่อคลิปได้ครับ เกียร์ออโต้ครับ ภายในสวย หมดแล้วครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะครับ และพบกับตลาด YP ใหม่ได้ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ